ชวนทำเมนูขนมโบราณ ขนมมุกดา คิดว่าหลายๆคนคงไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ก็เพราะว่าขนมชนิดนี้เป็นสูตรที่ทางเราคิดขึ้นมาเองค่ะ ได้สูตรมาจากนิตยสารแม่บ้าน เล่มที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ตอกไข่ไก่ใส่ลงในแป้งข้าวเหนียว ขยำให้เข้ากัน ค่อยๆใส่หัวกะทินวดไปเรื่อยๆ จนหัวกะทิหมด ใส่น้ำปูนใส คนให้เข้ากัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชพอร้อน วางตอกที่พับแล้วลงไป เอาแป้งที่ผสมไว้ใส่กรวย หย่อนลงไปคล้ายเม็ดไข่มุกเล็กๆ แป้งก็จะจับกันเป็นรูปตามตอกที่พับไว้ ทอดพอมีสีเหลืองนวลก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่น้ำตาลโตนดลงในกระทะเติมน้ำลอยดอกมะลิ เคี่ยวจนข้นเหนียวนำไปหยอดเป็นจุดๆบนขนมให้สวยงาม ถ้าจะให้เทียบกันแล้ว ขนมมุกดาก็มีความคล้ายกับขนมนางเล็ด กรุบกรอบหวานมัน ส่วนที่มาของชื่อนั้นก็มาจากน้ำตาลโตนดที่หยอดบนหน้าขนมให้มีลักษณะเหมือนไข่มุก ซึ่งคำว่ามุกดาก็แปลว่าไข่มุกนั่นเองค่ะ